เดี๋ยววันนี้เรามาดูอาการของมอนสเตอร่า ขอบใบเหลืองแบบนี้นะครับ ถ้ามอนสเตอร่าเพื่อนๆขอบใบเหลืองแบบนี้นะครับ ก็คือ มันจะมีสาเหตุอยู่หลักๆอยู่ 3 สาเหตุนะครับ ก็คือน้ำมากไป น้ำน้อยไป หรือระบบรากไม่ดีนะครับ ทีนี้วิธีมาสังเกตว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำมากไปหรือน้อยไป เราก็ จะมาดู บริเวณใบแบบนี้นะครับ ช่วง เช้าๆหรือกลางคืนนะครับ ถ้ามีน้ำแบบนี้ครับ อันนี้คือการคายน้ำของเขา อย่างเงี้ยครับ อย่างใบเนี้ยมีน้ำอย่างนี้ แสดงว่าเราก็จะ เดาสาเหตุคร่าวๆได้ว่า น้ำมากไปนะครับ อีกสาเหตุนึงก็คือระบบรากไม่ดีนะครับ ถ้าระบบรากไม่ดีก็จะทำให้มีขอบใบเหลืองนี้ได้เหมือนกัน แต่อันนี้น่าจะเกิดจากสาเหตุน้ำมากไป เพราะว่ายังมีรอยคราบน้ำอยู่แบบนี้นะครับ ก็วิธีแก้ก็คือรดน้ำให้ ห่างขึ้นนะครับ หรือเปลี่ยนดินให้โปร่งกว่าเดิมอีกหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญใหม่ๆ สวัสดีครับแคคตัสหัวหิน 38 ครับ